ร่อนเร่พเนจรหารักแท้จากขอบฟ้าตอนที่ 63 คืนก่อนหน้านี้ คืนหนึ่งในช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิต้นฤดูร้อนสายฟ้าฟาดเปรี้ยงจนน่าตกใจ จันทราและดาราเร้นหบหายไปอย่างไร้ร่องรอย หยาดฝนเย็นเฉียบพร่างพรมชะล้างความหอมกรุ่นของดอกไม้ใบหญ้าในฤดูใบไม้ผลิจนเกลี้ยง หลังคาเรือนเก่าในโรงเตี๊ยมมีน้ำรั่วในห้องมีเพียงแสงไฟริบหรี่ขนาดเท่าเมล็ดถั่ว ชายในอาภรณ์สีแดงกำลังใช้นิ้วมือจิ้มไส้ตะเกียงด้วยสีหน้าจริงจังหน้าตาเคร่งขรึมเขาก็คือ ชุนติ่ง ทันใดนั้นลมอ่อนก็โชยพัดมาจากทางหน้าต่างแสงไฟวูบไหวเล็กน้อยแววตาชุนติ่ง เคร่งขรึมจริงจังเขาช้อนตาขึ้นมองแมงป่องพิษชุดดำที่เข้ามาทางหน้าต่างรอคอยข่าวที่อีกฝ่ายนำมาให้อย่างเงียบเชียบ แมงป่องพิษชุดดำล้วงม้วนกระดาษแผ่นหนึ่งจากอกส่งให้ซุนติงรับมาดูคร่าวๆ ก่อนจะเอาไปเผาไฟดวงตาเผยรอยยิ้มกระหายเลือดทำให้ครึ่งหน้าที่บูดบึ้งนั้นแดงก่ำน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมเขายกมือรั้งแขนเสื้อขึ้น ฝ่ามือ กลายเป็นสีม่วงคว้าจับในอากาศเหมือนจับอะไรบางอย่างจากนั้นก็ขยี้จนกลายเป็นผุยผง หมุนวนนิ้วตนเองอย่างระมัดระวังแมงป่องพิษดุจได้รับคำสั่งหมุนตัวกระโดดออกไปทางหน้าต่างทั้งสองคนประหนึ่งแสดงละครหุ่นกระบอกไร้เสียงซุนติ่งเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยสีหน้าพึงพอใจพึมพำกับตนเองเสียฟางในที่สุดเจ้าก็โผล่หน้ามาแล้วสินะเขากระชับเสื้อคลุมยาวของตนเองให้แน่นราวกับค้างคาวใบหน้าประดับรอยยิ้มอันบ้าคลั่งไม่นานก็ออกไปจากห้องเขาสู้กับเสียฟางมา8 ปีแล้วคนเรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้จะมี8 ปีได้สักกี่หนประมุขแห่งเขาผาวายุควรเปลี่ยนได้แล้วหลังกำจัดเสียฟางและได้เกร็ดนิ้วหลีมาซุนติ่งเชื่อว่าบนโลกใบนี้จะไม่มีผู้ใดขวางเขาได้อีก ไม่มีใครมาจำกัดไม่ให้เขาออกจากที่อยู่ของเหล่าภูตผีนั้นแล้วหลักศีลธรรมและสำนักจอมปลอมจะถูกเขากวาดล้างจนเกลี้ยงในท้ายที่สุดบนโลกใบนี้จะมีธรรมะหรืออธรรมให้พูดถึงอยู่อีกหรือ ก็แค่ชนะเป็นเจ้าแพ้เป็นโจรเท่านั้นเองการที่เสี่ยฟางเปิดเผยร่องรอยก็เพียงรอเวลาถูกเขาจัดการให้เรียบร้อยเท่านั้น ในเวลาเดียวกันบริเวณที่ไม่สะดุดตาลึกเข้ามาในย่านโคมแดงของเมืองลั่วหยางหัวหน้าแมงป่องพิษแต่งกายด้วยอาภรณ์สีดำทั้งชุดเล่มหมากสีขาวและดำอยู่ในมือประเดี๋ยวแยกประเดี๋ยวรวมใบหน้าที่ค่อยเผยรอยยิ้มลึกซึ้งบางอย่าง พวกโจจูซูพักอยู่ที่โรงเตี๊ยมรอคุณชายเจ็ดกับต้าอูตอนที่พวกเขาอยู่เคหาสน์หุ่นเชิดนั้นช่างสุขจนลืมจกไม่รู้วันรู้คืน ไม่รู้ฝันหรือตื่นสถานการณ์ของยุทธภพในจงยวนก็ตึงเครียดพร้อมปะทุขึ้นมาถึงขั้นที่ไม่อาจจะควบคุมการเปลี่ยนแปลงร้อยแปดพันเก้าได้อีก ตอนนี้ห้าสกุลใหญ่แตกแยกความรุ่งโรจน์ที่เคยมีล้วนตกต่ำอยู่ใต้ดินเหลือสามฉือ เหลือเพียงเกาฉงและเจ้าจิ้งที่นับว่าเป็นผู้กล้ายังอยู่รอดมาจนถึงตอนนี้ ตอนที่เกาฉงกำจัดตัวอุปสรรคสุดท้ายอย่างเจ้าจิ้งที่สมคบคิดกับผีแขวนคอเสียฟาง จากหุบเขาภูตผี ในสุดแผนการก็ถูกเปิดเผยทั้งยุทธภพโกลาหลโอลหม่านขึ้นมาทันที ทันใดนั้นทุกอย่างก็สามารถอธิบายได้อย่างกระจ่างแจ้งรู้ชัดถึงตำแหน่งของเกล็ดเลี้ยวหลีแต่ละชิ้น รู้จุดอ่อนของทุกคนขโมยเกล็ดเลี้ยวหลีจากคฤหาสน์สกุลเจ้าได้อย่างง่ายดาย ควบคุมผู้กล้าในใต้หล้าไว้ในกำมือหลอกเอาเกล็ดเลี้ยวหลีจากเซินเซิน ขโมยสมบัติที่ตนดูแลอยู่นอกจากจอมยุทธเกาเจ้าของป้ายคำสั่งหุบเขาทาราแล้ว ยังจะมีใครสามารถทำได้อีกหรือ ผู้คนที่ถูกตบตาจนหัวหมุนสุดท้ายก็บรรลุแจ้งความรู้สึกสับสนหลากหลายพลันเอ่อท้นขึ้นมา จนไม่รู้ว่าควรทอดท้อนใจอย่างไรดี เกาฉงหัวเราะลั่นจนขณะสิ้นใจตาย ภายนอกนั้นดังคนเสียสติ ผีแขวนคอเสี้ยฟันรับบาดเจ็บและหายตัวไปเจ้าจิ้งบาดเจ็บสาหัส เกล็ดลิ้วหลีอันตรธาน หลังจากนั้นเล่ากันว่าก่อนที่อีชิวฟงเจ้าสำนักว่าสารใจไปสกุลเสินเคยวางแผนอย่างลับๆกับเกาชงกลางดึก อีเทียนเจียบุตรชายของอีชิวเฟิงหนีออกไปจากคฤหาสน์สกุลเจ้ากลางดึก ในวันที่เกล็ดลิ้วหลีหายไปจากคฤหาสน์สกุลเจ้า ตอนแรกทุกคนยังนึกว่าเขาถูกผีแขวนคอฆ่าไปแล้ว แต่ศพที่เจอกลับไร้ศีรษะ พอคิดดูอีกทีตอนนั้นมีใครบ้างที่มั่นใจจริงๆว่าผู้ตายก็คืออีเทียนเจีย ความลึกลับซับซ้อนที่อยู่ในนั้นยังจะต้องให้พูดอีกหรือ ตั้งควรตายไปแล้วเกาเสียวเหลียนก็หายตัวไปเคหสกุลเก่าราวกับวางแผนไว้ล่วงหน้าทุกคนแตกกระเจิงไปคนละทิศละทางอีชิวเฟิงหายสาบสูญตอนนี้สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็คือเกล็ดเลี้ยวหลี่5ชิ้นตกอยู่ในมือของเหล่าผีร้าย ครั้งยุทธ30 ปีก่อนใกล้จะถูกเปิดเคล็ดวิชาจักรวาลอันวิปลาสนั้นจะได้ออกมาเห็นแสงสว่างอีกครั้ง เวลาที่มืดมิดที่สุดของยุทธภพจงยวนได้มาถึงแล้ว คืนเจ็ดที่รอในโรงเตี๊ยมยามจื่อผ่านพ้นไปสักพักคืนนี้หลังจากที่โจจูซูปรับลมหายใจจนเป็นปกติได้ก็นอนไม่ค่อยหลับ จึงหอบไหสุราหยิบชามแตกๆขึ้นไปนั่งดื่มบนหลังคา กู้เสียงนั่งอยู่ในลานเล็กเงยหน้ามองท้องนภาอย่างสับสนนางหันหลังให้โจจูซูด้วยวรยุทธ์ที่ด้อยกว่าของนางทำให้ไม่สังเกตเห็นว่ามีใครอยู่บนหลังคาด้านหลังนานๆทีนางจะไม่ส่งเสียงหนวกหูนั่งเท้าคางอยู่ตรงนั้นเงียบๆยืดขาเรียวยาว ในมือถือย่านหนึ่งเส้นโบกไปมาเป็นพักๆท่าทางเช่นนั้นให้อารมณ์ ดวงดาวในคืนนี้ไม่ใช่ดวงดาวของคืนก่อน ข้ายังยืนรอใครอยู่ท่ามกลางสายลมจนดึกดื่น เวินเคอสิงผลักประตูเปิดมองแผ่นหลังกู้เซียงพลันทอดถอนใจคล้ายเกิดเศร้าใจที่ลูกสาวของข้าเพิ่งโตเป็นผู้ใหญ่เขาเดินออกมาช้าๆแงนหน้ามองโจจูซูแวบหนึ่งแล้วนั่งลงข้างกู้เซียง กู้เซียงเหลือบมองเขาเอ่ยอย่างเซื่องซึมนายท่านเวินเคอสิงหัวเราะเขาหัวเราะคราวนี้ไม่มีความบิดเบี้ยวอย่างพวกอันธพาลราบเรียบมากจนแทบจะดูอ่อนโยนชายหนุ่มเอ่ยปากถามว่าอย่างไรเจ้ากับพี่เช้าคนเก่งมีปากเสียงกันหรือเขาโกรธเจ้าหรือกู้เซียงเอ่ยตอบเสียงทึมตามเดิมถ้าเขากล้าข้าจะตอนเขาเวินเคอสิงเริ่มทบทวนตนเองเด็กสาวดีๆคนหนึ่งมีจมูกมีตาเหมือนคนอยู่หรอกแต่อากัปกิริยาไม่ได้ต่างจากสุนัขเหตุใดนางจะถูกตนเลี้ยงจนกลายมาเป็นเช่นนี้ไปเสียได้ เขาหาวพลางตบศีรษะกู้เซียงด้วยแรงพอดีพอดีพลางเอ่ยถามแล้วอย่างไรเล่ากลางดึกกลางเดือนเจ้าไม่หลับไม่นอนแต่มาอารมณ์อ่อนไหวอะไรแถวนี้ล่ะกู้เซียงมองเจ้านายอย่างหมดเรี่ยวแรงสองมือเท้าคางไม่ตอบคำเวินกระสิงถอนหายใจแผ่วเบาตบศีรษะกู้เซียงเบาๆพลางกล่าวว่าเหตุใดเจ้าถึงเริ่มช่วยคนไปทั่วตามเจ้าทึ่มเช้าเหวยหนิงล่ะแล้วยังสร้างบุญสร้างกุศลอีกอะไรกันกลัวพวกผู้เฒ่าสำนักกระบี่ซิวเฟิงจะไม่ให้เช้าเหวยหนิงมาก่อเจ้าหรือกู้เซียงหลุบตาทำแก้มป่องกัดกลีบปากไม่ยอมพูดจาใช้นิ้วชี้แค่อิฐบนพื้นราวกับนางยังเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆเทียบความสามารถนางไม่กลัวเทียบรูปโฉมนางก็ไม่กลัวแต่นางกลัวเวลาพูดถึงชาติกำเนิดต่อให้นางมีวรยุทธ์ไร้เทียมทานต่อให้นางมีรูปโฉมงามล่มเมืองแต่ก็แพ้เรื่องชาติกำเนิดอยู่ดีเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นเด็กสาวที่ดีใครเล่าจะเชื่อที่เขาผาวายุไม่มีแม้แต่คนแล้วจะมีเด็กสาวดีๆได้อย่างไรตอนที่ยังเป็นเด็กแบบบอกก็ถูกประมุขหุบเขาภูตผีที่บ้าบ้าบอบอนั้นเก็บได้เขาเลี้ยงนางเอาไว้ข้างกายไม่มีบิดามารดาสิ่งที่ลืมตาขึ้นมาเห็นก็คือหากไม่ฆ่าคนก็ต้องถูกคนฆ่าเป็นเช่นนี้นางจะกลายเป็นเด็กสาวที่ดีได้หรือแม้แต่กู้เซียงเองก็ยังสับสนแต่ไรมา นางอยากได้สิ่งไหนก็ต้องได้บางคราวก็ไม่เลือกวิธีการบางคราวก็กระเงากระงอดเอาแต่ใจแม้บางครั้งอารมณ์จะไม่ดีสักเท่าไหร่แต่นางก็รู้ได้เป็นครั้งแรกว่าที่แท้นางเป็นสตรีที่ต้องคอยหลบอยู่ในมุมมืด สะใภ้อัปรักษ์ยังเจอพ่อแม่สามีได้แต่นางก็คือจือซ่านางไม่กล้าจือซ่าคืออะไร กู้เซียงคิดอยู่นานสองนานสุดท้ายก็ฝืนยิ้มออกมาเล่ากล่าวกับเวินเกอสิงภรรยาของท่านยังดีกว่าอีกอยู่ตัวคนเดียวไม่เดือดร้อนใครที่บ้านก็ไม่มีใครโอ้ย นางยังพูดไม่จบก็ถูกบางอย่างกระแทกศีรษะพอเงยหน้าขึ้นก็เห็นโจจูซูมองนางจากบนหลังคาชามสุราในมือหายไปแล้วกำลังมองกู้เสียงคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มกู้เสียงถูกกระแทกเจ็บสุดแสงกุมศีรษะบอกเวิ่นกระสิงว่าท่านก็มาจักอบรมเขาบ้าง โจจูซูเหาะลงมาจากหลังคาตบไหล่เวิ่นกระสิงเบาๆพร้อมเอ่ยสั่งไปอุ่นเตียงให้ข้าเวิ่นกระสิงตอบรับอย่างกระตือรือร้นรีบจะไปโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงกู้เซียงเบิกตากว้างสูดหายใจลึกๆทีหนึ่งรู้สึกว่าหากโลกไม่กลับตาลปัตรก็แสดงว่านางฝันร้ายโจจูซูนั่งลงบนพื้นถอนหายใจก่อนจะบอกเจ้าไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรแล้วจะมากังวลไปใหญ่ข้ายังไม่กังวลเลยตอนแรกข้านึกว่าตนเองจะมีชีวิตอยู่ดีๆอีกปีครึ่งตอนนี้เห็นทีความจริงจะไม่นานถึงเพียงนั้นจากที่ต้าอู้บอกเส้นลมปราณของข้ารองรับกำลังภายในของข้าไม่ไหวแล้ววรยุทธ์นี้กลับกลายเป็นภาระดีไม่ดีอาจจะตายไปเฝ้ายมบาลได้ทุกเมื่อกู้เซียงเบิกตากว้างมองเขาไม่รู้ว่าควรจะกล่าวเช่นไรดีนานพักใหญ่นางจึงเอ่ยเบาๆท่านช่างดวงสวยเสียจริงเดิมทีเจอจูซูก็ไม่ได้คาดหวังว่าปากเสียๆของนางจะพูดอะไรน่าฟังออกมาได้พอได้ยินดังนั้นก็กั้นคำไม่อยู่ส่ายหน้ากล่าวมารดาเจ้าเถอะกู้เสียงถ้าเจ้าไม่ใช่เด็กผู้หญิงใครต้องอัดเจ้าให้น่วม8 รอบในวันเดียวแน่กู้เสียงขยับย้ายก้นไปด้านข้างอย่างระมัดระวังมองโจจูซูอย่างตื่นตัวพอเห็นว่าคนผู้นี้แค่ดื่มสุราไม่มีวี่แววจะลงไม้ลงมือกับนางจริงๆเด็กสาวค่อยลงอกหลังจากใช้ความคิดก็ค่อยปลอบเขาด้วยความสงสารคุณชายเจ็ดบอกว่าต้าอูคิดหาวิธีได้แล้วแสดงว่าอาจจะช่วยชีวิตท่านได้มิใช่หรือ โจจูซูอมสุราไว้ในปากและเลียดลิ้มรสอยู่นานสองนานคล้ายกับว่าเสียดายไม่อยากจะกลืนลงไปผ่านไปพักใหญ่จึงเอ่ยขึ้นว่าอยากอยาก กู้เซียงกระพริบตาปริบๆขมวดคิ้วอย่างไม่ค่อยเข้าใจนานครู่ใหญ่กว่าจะใช้ปลายเท้าแตะเจอจูซูเบาๆก่อนจะเอ่ยถามท่านไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วใช่หรือไม่โจจูซูกวาดตามองนางและบอกเจ้าสิไม่อยากมีชีวิตแล้วเหตุใดตอนนั้นท่านจึงโจจูซูหัวเราะพอเห็นชายคนนี้ค่อยๆหัวเราะอย่างไร้เสียงไม่รู้เพราะเหตุใดกู้เสียงรู้สึกดังหัวใจเต้นเร็วขึ้นนางจึงรีบเลือนสายตาไปทางอื่นคิดในใจว่าผู้คนต่างคิดว่าหญิงงามคือหายนะที่แท้บุรุษหน้าตาดีก็เป็นหายนะได้เช่นกันโจจูซูกล่าวตอบสำหรับข้าชีวิตมีเพียงสองทางถ้าไม่มีชีวิตอยู่ให้ดีก็ต้องตายดีๆเพื่อสิ่งนี้ตอนนี้ข้าทนได้แต่ใครหน้าไหนก็อย่าได้คิดจะขวางข้า เขาวางแผนเก่งบางครั้งก็ใจอ่อนแต่ในเวลาที่ไม่ควรใจอ่อนเขาก็สามารถใจแข็งดุจหินได้เช่นกันเขาโหดเหี้ยมกับผู้อื่นได้ก็โหดเหี้ยมกับตนเองได้ไม่ต่างกันเขาทำตามอำเภอใจมาแต่ไหนแต่ไรไม่เคยต้องข่มใจในสิ่งที่อยากได้แม้จะต้องจ่ายด้วยราคาที่คนอื่นเห็นว่าไม่คุ้มเสีย ก็จะไม่หันหลังกลับและไม่มีทางเสียใจภายหลังเด็ดขาด เงยหน้าหัวเราะลั่นเดินออกไปข้างนอกคนอย่างข้าจักคนไร้ประโยชน์อย่างนั้นหรือโจจูซูมองจูเซียงขณะเอ่ยแค่เบาเด็กน้อยเจ้าจะเป็นอย่างไรตัวเจ้าต้องตัดสินใจด้วยตนเองคนอื่นตัดสินใจแทนเจ้าไม่ได้ดูท่าก็ฉลาดเท่าหัวไวเหตุใดเรื่องแค่นี้ยังคิดไม่ตกแล้วคู่เซียงคล้ายฟังจนนิ่งอึ้งไปโจจูซูดื่มสุราจนไหว่างเปล่าก่อนจะเฟี้ยงไปด้านข้างจากนั้นก็หมุนตัวกลับเข้าห้อง เขาเพิ่งจะผลักประตูเปิดมือข้างหนึ่งก็ยื่นออกมาจากความมืดรัดเข้าไว้แน่นพร้อมกับเหวี่ยงประตูปิดโจโจซูไม่ได้ต่อต้านปล่อยอีกฝ่ายโยนตนเองขึ้นเตียงเขาช้อนตามองอย่างช้าๆสบตากับเวินเคอสิง เงียบไปครู่หนึ่งจู่ๆเวินเคอสิงก้มลงจุมพิตกีบปากราวกับจะขย้ำลมหายใจของเขาสับสนปั่นป่วนแฝงกลิ่นอายอันตรายที่บรรยายไม่ถูกผ่านไปครู่ใหญ่โจโจซูได้ผลักเขาออกกระทันหันยกศอกขึ้นกระแทกซี่โครงเวินเคอซิงก่อนพลิกตัวมากดอีกฝ่ายไว้ด้านล่างสองมือยันไว้ข้างลำตัวเส้นผมสยายยุ่งทิ้งตัวลงมาตามจรผมตกลงบนหน้าอกเวินเคอซิงในความมืดมิดมีเพียงในตาคู่นั้นที่เปล่งประกายชวนประหลาดใจโจจูซูเอ่ยถามถ้าหากข้าตายเจ้าไม่ขาดทุนหรือเวินเคอซิงไม่ตอบทันใดนั้นก็หันหน้าออกและกัดข้อมือโจจูซูเต็มแรงประหนึ่งจะดื่มเลือดกินเนื้ออีกฝ่ายอย่างไรอย่างนั้นโจจูซูเจ็บจนเริ่มขมวดคิ้วแต่ไม่ได้หลบหลีกแค่ปล่อยให้เวินเคอซิงกัดอย่างเงียบเชียบไม่นานเลือดก็ค่อยๆไหลลงมาจากมุมปากคนกัดหยดลงบนผ้าห่มจนเปียกเป็นแถบกว้างในพริบตาไม่รู้นานเท่าไรแขนข้างนั้นที่โจจูซูยันไว้เริ่มสั่นและลิกเวินเคอซิงจึงหลับตาอย่างเนิบช้าก่อนจะอ้าปากเลียแผลที่ตนเองเป็นคนกัดทีหนึ่งหลังจากนั้นก็ลุกขึ้นนั่งโอบอีกฝ่ายเข้ามาในอ้อมแขนสกัดจุดชีพจรห้ามเลือดพลางกล่าวตอบขาดทุนสิชั่วชีวิตข้าไม่เคยขาดทุนเช่นนี้เลยโจจูซูหัวเราะอย่างไร้เสียงก่อนพูดคนเสียสติคนเสียสติฉีกเสื้อชั้นในของตนเองออกมาเส้นหนึ่งเพื่อมาพันข้อมือของเขาไว้จากนั้นก็เลิกผ้าห่มมาคลุมตัวของเขาทั้งสองและนอนกอดกันจนหลับไปท่ามกลางกลิ่นคาวเลือด3 วันให้หลังในสุดคุณชายเจ็ดและต้าอู่ก็มาถึง จบตอนนะครับขอบคุณครับ